เขาหน้าหน้าซาแลกซี่งามบ่จ้า เดี๋ยวพี่น้อง ว่างามบ่ เสียงเขาพัดกันมวนชวดชวดจุดชวดเด้อพี่น้องเด้อ มวนหลายมวนหลาย เสียงเขาพัดกัน นี่พี่น้อง อันนี้ก็บรรยากาศ ยามข้าวสุก กินข้าวไหม้หอมหอมเด้อพี่น้องเด้อ มารับชมนำกัน รับชมซาสิเด้อ ซาสิพาพี่น้องมายามลี มายามต้นพี่น้อง ตอนซาสิบ่มีปลาจักโตมีกระปูตัวเดียวนะ มีแต่กระปูเด้อพี่น้อง <laughs> มีหอดปลา มีแต่กระปูจ้า นี่พี่น้องเสียงเขา